สวัสดีครับ เชฟโหน่งกินเที่ยว เจอกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้เชฟจะทำก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นครับ ก็จะใช้ปีกไก่ ตีนไก่ ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก อันนี้เป็นเส้นเล็กที่เขาเอาทำก๋วยเตี๋ยวนะครับ ไม่ใช่เส้นผัดไทยนะครับ แล้วก็เชฟก็มีแคบหมู เดี๋ยวจะเอาตุ๋นในกะละมังนี่เหมือนเดิมนะครับ กระเทียมนี่เดี๋ยวจะเอากระเทียมเจียว มีเห็ดหอม มีเลือด พริกไทยป่น กระเทียม น้ำกระเทียมดอง น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว พริกไทยดำ ชูรส ส่วนเครื่องก็จะเป็นเครื่องตุ๋นทั่วไปนะครับ ที่มันมีขายที่ในห้างนะครับ น้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็อันนี้เครื่องพะโล้ เดี๋ยวจะเอาอันนี้ไปคั่วก่อนนะครับ <coughs> ใบเตย รากผักชีนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องก๋วยเตี๋ยวทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปคั่วก่อนนะครับ คั่วใส่กะละมัง เอาเครื่องเทศนี่คั่วนะครับ วันนี้ทำไม่เยอะนะครับ ทำแค่ถ้วยเดียว สองถ้วยนะครับ จะเอาพอประมาณเอา อยากกินเฉยๆ ครับ ก็ทำของเรามีในบ้านเราเยอะแยะเรียบร้อย พอแล้วนะครับ ร้อนละหอม น้ำใส่ครับ ระวังนะครับ สแตนเลสร้อนมาก อันนี้เป็นน้ำตาลปี๊บกับพริกไทยดำนะครับ น้ำตาลปี๊บกับพริกไทยดำใส่ไปเลยครับ เครื่องเทศนะครับ ชูรสครับ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสฝาเขียวครับ น้ำมันหอยครับ เดี๋ยวถ้ามันไม่หอมไม่พอ เดี๋ยวเราจะเอาผงพะโล้ใส่ไปหน่อยนะครับ ใส่ซีอิ๊วดำไปนิดนึงครับ ให้มันมีสีสันหน่อยครับ น้ำหอมดองครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราตุ๋นสักพักแล้วเราค่อยเอาไก่ใส่ครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเชฟจะใส่ตังฉ่ายไปเลยนะครับ ตามสไตล์เชฟโหน่งนะครับ ทำง่ายกินได้อร่อยด้วยนะครับ ใส่ผงพะโล้ไปหน่อยครับ โอ้ย หมดหรือเปล่าเนี่ย โอเค ตั้งไฟครับ อีกที โอเค เอาละครับ เครื่องหอมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตุ๋นทิ้งไว้สักพัก เราจะเอาเห็ดหอมกับเลือดใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วตุ๋นทิ้งไว้สักประมาณสักชั่วโมงนึงนะครับ เพื่อให้มันเข้มข้นแล้วเราค่อยเอาไก่มาใส่ครับ เพราะไก่มันสุกง่ายแป๊บเดียวเปื่อยครับ เอาละ เริ่มหอมละ <coughs> เดี๋ยวเชฟชิมน้ำมันแป๊บนะ โอเค ใช้ได้ เดี๋ยวเราต้องรีบตุ๋นก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวฝนมันจะตก ครับ รอสักครึ่งชั่วโมง รอไก่เปื่อย เดี๋ยวเราทำก๋วยเตี๋ยวเลยครับ ตอนนี้เราก็ตุ๋นมาได้ประมาณสัก 2 ชั่วโมงแล้ว มันเปื่อยแล้ว นี่ สวยงามมาก มันจะได้ประมาณสัก 2 ถ้วยพอดีอะ เชฟกะ 2 ถ้วยนะ ขาก็เปื่อย ปีกก็เปื่อยละ หอมมาก เดี๋ยวเชฟชิมน้ำมันนิดนึงนะ โอ้โห พอดีเป๊ะ โอเคเลย เดี๋ยวเราตั้งน้ำลวกเส้นเลย น้ำเดือดแล้ว ตามคอนเซปต์เชฟนะ ทำง่ายกินได้อร่อยด้วยนะ วันนี้เชฟใช้เป็นกวางตุ้งเอา ถ้ากำเมืองเฮาเปิ้นก็ฮ้องปูเขียวหางดอกนะ แล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยวนี่เวลาเพื่อนๆ เอาออกมาจากตู้แล้วมันแข็งก็เอาแช่น้ำหน่อยนะ ให้มันนุ่ม เอาทำง่ายๆ อย่างนี้เลย เพราะว่าถ้าเอาแช่น้ำปุ๊บเส้นมันนิ่มแล้วมันลวกง่าย เอาละ เดี๋ยวมันจะเละไป โอเค ไป เราลวกเส้นมันเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่กระเทียมที่เราเจียวไว้ กระเทียมนี้เจียวใหม่ๆ นี่มันหอมมาก ใส่พริกไทยนิดนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นเครื่องยาจีนของเชฟครับ แล้วก็นี่เหลือ อันนี้ได้อีกถ้วยหนึ่ง หอมๆ กระเทียมเจียวเจียวใหม่ๆ แคบหมูพริกป่น น้ำส้มกินกับน้ำกระเจี๊ยบครับ นี่ครับน่าทานมากครับ เมนูง่ายๆสไตล์เชฟโหน่งครับ เส้นเล็กไก่ตุ๋นยาจีน เดี๋ยวทานข้าวด้วยกันกับเชฟครับ ทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันครับ